เฮาก็บ่ซื้อ เฮาเฮ็ดหยัง เฮาก็มาเอาผักเฮานี่แม่นบ่ยาย
เฮาปลูกไว้ มันก็ปลูกง่ายนะ
เออเนาะ มันก็บ่ยากเนาะ เฮาก็บ่ได้ใช้หลายเด้ เรื่องจริงนั่น เนาะ เออ ดี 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 ดีเนาะ แบบเนาะยายเนาะ ธรรมชาติ ใช้อันนี้ละเนาะ วัสดุที่เหลือๆ ใช้เฮานี่ล่ะเนาะ กล่องฟงกล่องโฟมมาใส่ดินเฮาก็ปลูก ดีตั๊วละยาย ปลูกหลายก็กินบ่หมดดอก แม่นบ่ยาย อ๋อ เฮาก็บ่ฉีดยา ขายพร้อมบ่ยาย
ฮะ
ขายพร้อมบ่
ขายแล้ว มันเป็นหน่วยมัน
อ๋อ หอมเหิมจั่งซี้ก็ขายได้บ่
ได้
โอ้ ปลูกทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่นตะกี้ว่าสิปลูกมักกะลี มักกะลีได้ 10 ต้น
อันนี้ต้นผักพายบ่ยาย
ผักพาย
ผักพายก็ปลูก จ้ะ ปลูกใส่กระถางน้อย บ่ต้องปลูกต้นไม้ดอกไม้เนาะ ปลูกเป็นพืชกินได้ โอ้ หัวคิดดีแฮง โอ้ อิหยังล่ะนี่ยาย ผักกาดเขียว
เขียว
ก็ปลูกใส่กระถาง บักพริกก็ปลูกใส่กระถาง โอ้ หัวดีแฮง อันทางล่างนี่เลี้ยงปลาบ่คะ
ปลาก็มี
ห่วย คือพากันขยันแท้
แหนก็ตักมาให้เป็ด
บ้านหลังนี้ขยันแฮง แหนก็มาตักให้ไก่ แหนนี่เกิดเองบ่ยาย
ซื้อเพิ่นมาแล้วก็เอามา พอเอาใน เขาจะเอามาขาย
อันนี้ผักขึ้นฉ่ายบ่ยาย
ฉ่าย นี่หอม
ขยันคักเนาะบ้านหลังนี้ บ่ปล่อยให้เนื้อที่ว่างเลย จักสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย จักสิปลูกผัก เอาทุกอย่าง บ่พากันอยู่ซื่อๆ บ่คะ <laughs> ผักคะน้าก็มี กระถางน้อยๆ บ่ได้เอาไว้ปลูกไม้ประดับเด้ เอาไว้ปลูกผักกินว่าซั่น โอ้ มาขยันคักแท้ บ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยอะ เออ เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงกา อันนี้ผักหยังยาย อีหยังนี่ บักพริกบ่ หรือมันหยังนี่ นี่บักกระเจี๊ยบบ่ บ่แม่นดอกนี่ต้นนี่ นี่ยาย ต้นหยังนี่ นี่ บักพริก อันนี้บักเขือเนาะนี่ เอากล้าไว้ บัดนี้เฮาก็ออกไปปลูกนาบ่ยาย ปลูกขายได้นี่เนาะ บ่ได้ธรรมดาเด้ ขยันคักบ้านหลังนี้ แน่เป็ดก็หลาย จักสิเลี้ยงเป็ด จักสิปลูกผัก ต้นกล้วยมีหมดทุกอย่าง ขยันคักบ้านหลังนี้ ขยันคัก คนขยันนะ ดู กระถางหรือว่าอิหยังนี่ บ่ให้วัสดุหยังนี่ แก้วกินน้ำนี่ ก็ยังเอามาเป็นปลูกพืชกินเลยทุกคน โอ้ย บ่ปล่อยให้มันมีหยังที่ว่า บ่ปล่อยให้อิหยังมันอยู่เฉยๆ เนาะ เป็นประโยชน์หมดนี่ ต้นบักพริก อันนี้หอม บ่ปล่อยให้มันว่างเลยเนาะ กระถาง อันกะละมังฮ้างแม่นบ่นี่ เอามาใส่ดินปลูก โอ้ย มื้อวานเอากะละมังถิ่ม สิได้ไปเฮ็ดแบบนี้เด้บัด โอ้ย สิได้เอาลาวเป็นตัวอย่างไปเฮ็ดบ้านเด้บัด ไปปลูกอยู่บ้านนู่น อันนี้ผักแพวนี่ อย่างน้อยๆ อยากกินกับลาบเนาะ เฮาก็มาเด็ดแม่นบ่ บ่ต้องไปซื้อเนาะ โอ้ย มีครบทุกอย่าง เฮาก็บ่ได้กินหลายปานใดดอก กินนำลาบเนาะ ท่อนั้นก็กินเหลือ เบิ่งแหน่ท่านผู้ชม เบี้ยบักเขือเด้นั่น โอ้ บ่ธรรมดาเด้ ลาวขยันอีหลีเด้บ้านหลัง ขยันคัก คนขยันแฮง ผู้หญิงผู้ชายขยันหมดเด้นี่ทรง มีเบี้ยบักพริกเฮ็ดแล้วก็ย้ายไปลงนาว่าซั่น เพิ่นมีนา เบิ่งบ้านเพิ่น มีภูพร้อม นี่แม่นเพิ่นพากันขยัน ต้นไม้ทุกชนิด ขายของหน้าบ้านพร้อมบัด ขยันแฮง